แทนแทนสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่นะครับ ก็คือชิงช้านั่นเองนี่เป็นไงครับ ชิงช้าครับ ชิงช้านี่อันนี้ชิงช้าใหม่นะครับ เราก็จะเอามาตกแต่งนะครับ สนามวัวควาย ช้างม้าวัวควายนะครับ นี่อ่ะเอาออกมาดูเลยดีกว่าใกล้ๆเอ้ยมาถึงก็หมุนเลยครับ ก็คือถ้ามันขยับเนี่ย คือมันจะหมุนทันทีเนี่ยครับมาขยับมันจะหมุนเลยเห็นไหมนี่โอ้โหอย่างเท่มากอ่ะแล้วมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ คือ มันสามารถด้วยแบบให้มันหมุนด้วยเสียงได้ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถ้าตบมือเนี่ย มันจะมีเสียงอ่ะดูนะครับ ผมจะตบมือให้ดูเนี่ยนะนี่ครับตบมือมา เราเอาออกมาเลยดีกว่า นี่อุ้ยนะลักษณะแบบนี้ นี่เราเอามาตกตกแต่งตรงนี้นะนะครับ นี่ตกแต่งตามสวยงามแล้วเอาช้าง เอาม้าวัวควายวิ่งไป ไป โอ้โห มีม้า อ่าหืมเดี๋ยวโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย